ตอนนี้กะฮอดระหว่างทางพี่น้องจอดกินก๋วยเตี๋ยวเขาเจ้าบังคับลง
ค่ะผู้ใดบ้างครับ
บ่อยากลงเลยแต่ว่าบังคับลงฉันอุตส่าห์อิ่ม
ค่ะ
ผักสดเลย
จะอิ่มเอียง
คุณแพ้วพราวหลับอยู่บนรถคุณแพ้วพราวนอนหลับอยู่บนรถ ส่วน
เธอ หน้าฉันคือตุยเธอ
ได้อยู่
เออมันมืดบางหัน
อาจจะคือผู้ชายนิดหน่อย
บุ้ย
<laughs> ก็ไปหาหมอนี่แหละนี่ล่ะ
หาหมอยังคะบ่เคยสูบบ่เคยเห็ดเด้อ
มาอยู่ก๋วยเตี๋ยวชายสี่แชมป์พร้อมด้วยสองสาขาในร้านเดียวเลยว่ะ
หา น้ำเฮียแล้ว
เอาขวดไว้พยาบาลใช่ไหม
เอ้ยฉันมีน้ำในรถอยู่
ขวดแล้วก็เอาขวดมาให้หนึ่ง
ฮะน้ำมันแพ็คผู้นั้นในรถน่ะ
เออโอเคค่ะ
ก็คือผู้ใดคือขึ้นมากขนาดพี่เอเป็นบ่ แต่ว่าอุดหนุนเอามาลดอุดหนุนมันลดมา
งั้นอด
ไทยช่วยไทยเข้มแข็งอุดร
เดี๋ยวไปก่อนคุณ
อันนี้ก็บุฟเฟ่ต์มาแล้วยังกินพิเศษได้อยู่เนาะ
เอ้า ไม่ได้เขาอยู่ กินเนื้อกันนะล่ะ
โอ้สมภาพเป็นว่าพนีมาไปกินบุฟเฟ่ต์
บุฟเฟ่บุญโฮม
ไปกินบุฟเฟ่
มันยังถ่ายรูปให้ฉันเบิ่งอยู่ลืม
ต์ หมูบะสุกยังเถื่อแล้วแม่ก็กินส้มตำอิ่มก่อนไปตำปูม้าน่ะ
ก็ไป นุซี่ได้สร้างแล้วบ่ ก็ไปนั่งหันที่ล่ะ
เอาพี่กิน
เพิ่นบ่กินล่ะ
แล้วบ่กิน
เพิ่นลดหุ่นมันบ่
บ่กินละ กินอาหารยังคืน
มันบ่
เอา
ดีแล้ว
มันเรากระทบพ่อมนุษย์
เขามีสติในการกิน นุซี่
ดีค่ะ แต่
เตละเมื่อคืนเตละบัมมวนบ่เมื่อเช้า
เล่นเล่นนี้สุริน
เออแลนี่เรื่องอย่างมางง ฉันแลนเพหาเฮ็ดหยัง
จะเล่นไล่หมูแหมว่าซั่น
บ่เป็นหยังคือไรเฮ็ดหยัง
โดดหน้าต่างเขาจะมัน บ่ สิจับมือหมู่แล้วก็เล่นหมุนวงกลมแหม
โอ
ไปส่วนผู้นั้นผู้นี้นะ
้ พี่ตายหาดฉันนะวะ
เอานักดนตรีก็จะเอาไปเบิดแล้วเนาะ
ไปแล้วออกก็ทำบักไก่ประดวนนึง
โอ้ใช่เห็นก็จะเอาไป
เขาจะเปิดห้องนอนคือใดบุเระ
ไปได้นุ่ม ไปไว้
พี่นุ่มไปแล้วบ่
ไอ้นุ่มแล้วส่วนเขาไปไว้ ยืมมาแล้วคนฟ้องฉันเลย
นอนจะไปหา ลองก่อน ลองเหรียญลองหัว รอบก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ไปรีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวกัน
เธอ
ฮะ
เธอจะบอก
ไปรีวิวพี่น้องนี่ ระหว่างทาง ตอนนี้ก็จะโมงพวกนี้ตีแล้วเนี่ยตี1บาทแล้วสิ
ตีจะตี2แล้วบ่อีก
จะตี2แล้ว ตี2แล้วพี่น้อง เห็นเพื่อนฟิแลนด์ทักได้นะรถตู้ ปื๊ดแน่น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 ท้อง ซิมโมพนันซื้อเป็นเกียรติเป็นสี
เกี่ยวแล้วอยากเรียน
สู้น้ำตาลสู้ยางกะมามืออื่นน้ำกดมามืออื่นพี่น้อง น้ำกดมาพรุ่งนี้น้ำตาล แคมปัสวินเนอร์นักร้องมาเต็มวงมาทุกคนเลย
เอ้ามันก็ไปแล้วแม่
มาทุกคนเลยพี่น้อง
โอ้ยเป็นมันนางหล่น
ได้ไป
ผู้ใดล่ะ
เขาบอกจะสั่งหยัง
ฉันบ่เคยสั่งเส้น
บ่แม่นซ้ำนางรถพันโลผมมัน
ฉันสั่งอย่างพี่หนุ่ม
จะสั่งหยัง
เก็บ200กว่าพุ่นเด้อ
เอ๊ะ
มีข่าว
เคยกินกันหรออันนี้พิเศษมา
คอยสั่ง
พิเศษกินเลย
ธรรมดา เอ้า อันนี้ของบิ๊ก
อ๋อ
นั่งสั่งให้นั่งก่อนเดี๋ยวมันหนู
เออข่อยเขาจะสั่งมาให้ยังว่า
หมายถึงของเธอมันธรรมดาบ่เออเธอมันพิเศษบ่
เออ
เอาเพิ่นบ่มีผักโหระพาบ่
ถามเร็ว
พี่ทำแบบนี้
พักเบิดมันบ่ มันเดือกเลย ผักหมดค่ะ
มีโหระพาอยู่บ่ค่ะโอ้นี่ดิ
เอาไงเอาลงไป
สิกินเจ้าหู ไม่ไงที่ชูไม่เนี่ย สิเสียตัว
มันมีกับปีอยู่
ฮะ
มันมีกับปี
นี่ดิ
เออบ่เห็น ขอบคุณค่ะ
กินโลดคอยเธอสมหวังจับไปแน่จับไปแน่
สมหวังก็สร้างเส้นกันนอนข้างที่
ย่าแม่สิกินเบรกเองสิเราเมื่อนั้นเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินเองนำกะปิแบบนั้น
คอยเธอสมหวัง
แซ่บๆเด้
เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
มื้อนั้นนั่นที่มันไปเผ็ดจังหน่อยเอปรุงมาหรือว่าเอเฮ็ด ตอนนั้นมื้อนั้นที่ว่าตุนนั่นนะ แซ่บเฮ็ดให้กินอีกหน่อยเด้อ
เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาเนี่ยเดี๋ยวซื้อลูกชิ้นอันนี้
แล้วไปอยู่ขอนแก่นซื้อไปเฮ็ด
ใส่กะปิน้ำนี่แซ่บใส่กะปิน้ำนี่แซ่บพี่
มันสอนเราสิไปกินไปกัน
ไปอุดรบ่เขาไปเฮ็ดอยู่อุดรเนาะ
โอ้ยมีเครื่องใช้อุดร
บ่มีบ่
เครื่องกับบ่มีเตาแก๊สกับบ่มี
พอปั่นว่างเฮ็ดส่วนเท่าไหร่เฮ็ดกิน
ขอนแก่น
กูห้องนั่นแหละ
ขอนแก่น
จัดให้กิน
เฮ็ดอยู่ด่วนกับทางคอนเทนต์นี่ล่ะคือแค่คลิปนี่ล่ะ
เออ
โฆษณาขึ้นน่ะ มันสิเป็นยันเลยอารา
หัน
เพิ่นรับรับแล้ว
แน่
เพิ่นรับว่าหันเพิ่นรับว่าจะพี่
เคียงปรุง
เอาน้ำมาเขาเหลือบ่เออไปจัดการเองให้น้ำเหลือมัน
เหลือเส้นอยู่ มาพี่น้อง นานๆที่เดินที่เดินทาง ก็ยังพอจะมาจากกรุงเทพอะไรบางใดนี่เข้ากันได้
เกือบมาบางสามมือมาหัน
เหลือเขา
ครบแล้วเนี่ย
ครบแล้วครบแล้วครับครบแล้ว ครบแล้วไม่เลิก
มาได้3 มือ
อร่อยอยู่นะ ทำซุปกันนะ บุ้ยเผ็ดสุดฤทธิ์ ใส่น้ำส้มไปเลยครับ ใส่บะหมี่ไว้มั้ย
บางล่าง
เผ็ดเค็มเปรี้ยวหวานไปเลยครับ เพราะน้ำซุปพอดีเลย แต่ว่าคนอาจจะว่าเค็ม อ่ะพี่น้อง
มากินเขากันเมื่อเฮ็ดอย่างนี้เพื่อนกิน
เอาเพิ่นเขือกอะไรสุด นี่ลุยนะ
กล่องก็จะบ่
เมียแล้วไหลสองหลอดสามหลอดเลย
อืม
มันไม่ครับ
ที่แรกว่าสิกิน
ยั่วพี่น้องตี2จ้า
สร้างแต่งหน้ามาพอดี
พูดอะไรมาแต่งเธอ
นัดกับพี่
แท้จริงคือชายตัวรำจ้ำแจ่วปลาร้า แค่นี้ละเบอร์ พี่หมีลองรถแล้วลองมัน
ไม่ลองดี
ฉันจะลองเวอร์ชันที่3ไงรุ่นแรกกับแต้มสีเป็นบ่ล่ะบอลรุ่นแรกรุ่นที่2กับคนจะได้บ่เบื่อไงงานนี้พี่หมีร้องงานนั้นพี่มา PYB Finland ร้อง
ค่ะ
เอาบ้าเพื่อไปเป็นมาเงินนี่
แม่นบ่ เปิดตาเอาเลยบ่
อานิยมโตตึง อะไรมันนี่ ตัง
มีไก่ไปกลับรถมากิน
เคยมากินแต่บ้านนี่คือรวมแซ่บ
บ่รู้ เขาเคยกินร้านนั้นเนี่ยเอาไม่ควร
เคยกินร้าน โอ้พี่เปิด
เปลี่ยนร้านดูค่อยๆ
ร้านจันกับเธอมากิน
ค่อยกินมา
ร้านไหนฝั่งไหนข้างบนน่ะ มันสีบ้าบางคนน่ะ
บ่ได้รู้ไม่มา
เธอไปเส
นี่เลยจะเห็นเราไป
โดนแล้วล่ะ
เมื่อนั้นเขาไปจันบ่
เมียน
แม่นนะต้นครับ จันไปชลบุรีบ่ มันมืออยู่หรอตรงข้ามสนามหมา ชลบุรี
เบอร์ว่างอลังการ
คือเกินไม่ก็ถึง
ก็เมื่อยรถนี้ปื๊ดไปศรีสะเกษ
จับมาก
ว่ามันเจ้าไม่ได้ไปน้ำเหล้า ซ้ำนั่งรถพันรถแล้วมัน
แล่นเป็นอย่างนั้น
แล้วเอินไป
โอ้
เป็นมูมีเอีย
ไป
แต่เราไม่รู้ว่าเราอยู่ในเดินทางมื้อนี้ด้วยนะอีเกียเราแต่บอกไว้อยู่ได้แหละมาขึ้นมาออกมื้อนี้วันนี้
บอกอันนี้ว่า
ถ้าที่สินอนพักผ่อนเลย
เราไปโม่แทนไม่เคยเรียนเอาไป
บ่ฮู้ที่แรกว่าปอสิไปนำเด้มื้อนี้ เอ้ยถามอยู่บ่ได้บอกเอ้ยซ้ำบ้าน
ก่อนนั้นจองเครื่องแต่มื้อเขาเรียนอยู่พุ่น จองเครื่อง
โหนั่งไปเครื่องบ่
บ้านพังปอนบ่
งานของเราเป็นบ่
แม่เนื้อเต็ม
หนูขึ้นนั่งหายใจหน่อยนะอยู่เด้
จองมากันนี่เลย
อ๋อเปิดตัวหนังโลกหนังก็เปิดแล้วบ่
เปิดแล้ว เปิดปีแล้ว
เปิดแต่ใดจะไม่มีเขา ช่วงนี้ก็หลายอยู่
เปิดแล้ว
เขาพยายาม
หนังพี่มาก พี่มากอันพี่นาคตามน่ะ เขาเงินไป100 ล้านพุ่นน่ะเขาเปิดแล้ว แบซื้อหมอนอีกอย่างกัน เทิร์นขึ้น นางนอนเอานอนไปเลย
อีหยอกได้บาดเนาะ สิได้นั่งซะก่อน บ้านเธออยู่เปิดตัวหนังเธออยู่กับไผ
เบิ่งก่อน
เอาแม่ปอ
ผมมันต้องแต่งหนาด้วย เพราะว่าออกทีวีออกอย่างเมนู
อัน เปิดตัวจักโมงหรอบอสเชื่อไป
6 โมงแรง สื่อมวลชนแล้วก็จะมาสินะ
สื่อรอบสื่อมวลชนบอก
ให้เปิดเบิ่งก่อนเลยอ่ะ เราสื่อมวลชน
ไปเบิ่งก่อน เขาหายตัวมันอยู่10 ใบ มือนั่น
ที่ก่อนเนาะ
โอ้ย
แต่ทั้งขาดีทั้งอยู่เป็นโมเธออยู่
101
บ่สูตรเอ็มนะ ต้องแบบเอ็ม
หืม
ถ้าอยู่ขอนแก่นนั่นร้านแซ่บบักหลาย
ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวหรอขอนแก่นนั่น แดนขอนแก่นแดนก๋วยเตี๋ยวหรอ
ขอนแก่นมันศูนย์กลางอยู่แล้ว ถ้ากินมั่วยดอก
มันก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยว ดูสิ
ไอ้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเลยพาไปก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
เนี่ยยังได้
เนื้อธรรมดายำมาเลย
แซ่บร้านนั้นเดี๋ยวไปเกตวัน เดี๋ยวพี่ต้องรถกินก๋วยเตี๋ยวใกล้ว่าตัวถอยมันไงแล้วกินหมดตลอดเลย
ตามเดี๋ยว เพื่อไปมา
อร่อยตามไม่ร้าน ร้านพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรื่อง
คนหลาย จับ
แซ่บบ่
ไปถึงมือนี่บอกไม่หมองนาง
แต่ไม่งงต้นวนเขาวนออกก็ดี
แต่ว่ามองจอมัน แคบๆรถตู้เขาเลยวะ
ไปดูที่ตัวแดงนะกัน ไปดูที่ตัวแดงแบบใด
ก็เก็บไปตัวนี้ตัวแดงมั้ย เข้าได้คุณ เคยมากินเป็ด
ไปแทนที่เท่ากันอัน นาเซต้อมหน่อยมาแทนเนาะ เห็นต้อมหน่อยเสียขาวมานั่นเนาะ ไปขอนแก่น
เนี่ย
เรื่องอะไรแม่ เอาไหม
ไปนอนขอนแก่นน่ะนะ
เอามือนั่งสมาธิบอก
หมายถึงว่าแทนที่ลืมว่าน่าสิต้อมน้อยไปแทนนุชซี่น่ะนะ นุชซี่นั่นสิเมื่อบ่แม่นบ่
เมื่อไสนี่นุ่นบ่เข้าใจนุ่นสิกลับยโสซั่นบ่
อืม
มันก็สิมีเที่ยงพอกันบ่พี่เอ
ที่ได้กลับมา
เดี๋ยวคุยกับบอส บอสก่อนนะ
อิหยังนี่บ่พ่อ คันนี้มันหมายถึงคันนี้บ่
เออ
ฉันออกผู้หนึ่งก็ไม่พอ
เจ้าอยู่กับสองคนแม่นบ่ บัดนี้
จังว่ากันมื้อกันเลยหรอก
ไปอุดรนะ
ข่อยอยู่ทางไหนก็ได้ข่อย
พวกนั้นเขานั่งเครื่องเมืออุดร
โกกีก็เมืออุดร
เดี๋ยวมื้อไปหามันที่
น้ำตาลเมืออุดร
12 ความหมายตอนมันไปมันพออยู่
พี่น้องเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ อิ่มแล้วขึ้นรถก่อนจ้า สวัสดีจ้า
บ่หน่อย
บ่ คันหนูสิ